สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถบ้านเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ใช้ระบบน้ำมันล้วนค่ะรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะทุกท่าน ราคาไม่แพงนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีมากๆค่ะไม่ดัน ไม่ควัน ไม่ไอนะคะทุกท่าน แอร์เย็นช่วงล่างดี มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงค่ะทุกท่าน ซื้อไปไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมค่ะเจ้าของรับประกันนะคะ ว่าดีจริงๆนะคะคันนี้ ห้องเครื่องนะคะคานหน้าเดิมๆเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ เครื่องดีค่ะ วิ่งขึ้นเหนือร่องใต้ได้สบายหายห่วงนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ แผงประตูสวยๆเดิมๆค่ะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ต่อรองได้นะคะ มีบริการส่งทุกจังหวัดด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถทดลองขับ สายตรงได้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ